ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้นะครับผมทำเครื่องบดนะครับ ก็เป็นหัวบดนี่แหละครับแต่ว่าผมทำฟันพิเศษให้นะครับ ลูกค้ามีโจทย์ให้จะเอาไปบดใบไม้แห้งนะครับแต่ว่าเครื่องของลูกค้ามันเป็นเครื่องติดอยู่กับเครื่องสี นะครับ มันจะ ได้แย่บ่อยนะครับเพราะว่ามันรูเล็กนะครับอันนี้ผมทำรูรูใหญ่ให้แล้วก็เสริมกระบะตรงนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับแล้วก็ นี่ระบบตัดไฟผมทำให้นะครับเครื่องนี้ ผมจบให้ลูกค้า ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับรวมจัดส่ง นะครับ ส่วนวัสดุที่จะต้องใช้เนี่ย ครับ เป็นใบไม้แห้งนะครับ อ่ะนะครับผมจะเทส เทสให้ดูนะครับ ครับเครื่องพวกนี้ผมเซตไปแล้วนะครับใช้ง่ายนะครับไม่ยาก ก็เอาเบเกอร์ขึ้นนะครับ จะปัดให้หน่อย ครับ อันนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ เพื่อจะให้ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ นี่นะครับ ที่ออกมา นี่นะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะให้มันละเอียดขึ้นมากกว่านี้นะครับ ผมจะทำผมจะใส่ตะแกรงเบอร์ละเอียดขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนเลย ลูกค้ามีเครื่องสีอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าน่าจะเข้าใจในระบบ ก็เนี่ยครับ ผมจะแถม กรอบตะแกรง อย่างนี้ไว้ให้หนึ่งอันนะครับ เป็นตัวทีนะครับ แต่ถ้าประมาณนี้ได้ ก็จบนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ